ตอนนี้นะครับเจ้าภาพผู้จัดสร้างองค์พระประธานกำลัง ประเคนองค์พระประธานแด่พระมหาเถระนะครับพระท่านล้าน พระครูเกษมเจตาภิรักษ์นะครับเจ้าว่าวัดเกษมราษฎร์ครับ
ครับได้มีความสุขครับมีความสุขได้ ครับอธิษฐานเองครับ ร่วมกันสร้างยอดพระธาตุเจดีย์ทองคำ24 ปากทองนะครับตรงนี้ที่เราจะขึ้นยอด
สาธุ
พิเศษครับ
สาธุ
ให้มีความ
สาธุ
ทำบุญการกฐิน
ลำดับต่อไปนะครับจะได้เตรียมพิธีอัญเชิญ พระเปิดโลกทางทิศเหนือนะครับ ทางด้านบนคงจะพร้อมนะครับพร้อมอย่างด้านบน ด้านบนเจ้าหน้าที่เตรียมเลยนะครับเตรียมเลย เจ้าหน้าที่เครน ลูกทหารนะครับเตรียม อัญเชิญ เดี๋ยวพระอาจารย์เจ้าอาวาสท่านจะได้บอก ลูกทหารว่าอัญเชิญ องค์ไหนก่อนนะครับ เอาทิศเหนือนะครับเจ้าภาพทางทิศเหนือ เจ้าภาพทางทิศเหนือทั้ง4ชั้นนะครับทั้ง4ชั้น เจ้าภาพคุณสมปองคุณสวัยสิงห์ชูและลูกๆนะครับทิศเหนือ ชั้นบนสุดนะครับ 35,000 บาท ชั้นถัดลงมานะครับ 45,000 บาท ชั้นที่3 55,000 บาทและชั้นล่างสุดนะครับ 85,000 บาทเจ้าภาพผู้จัดสร้างคุณสมปองคุณตะไหวและลูกๆก็ขอร่วมอนุโมทนาสาธุขอเรียนเชิญเจ้าภาพนะครับด้านหน้านะครับ องค์ที่หนึ่ง นะครับ องค์พระเปิดโลกองค์ที่หนึ่ง30,000 บาท 35,000 บาทนะครับได้อัญเชิญ ประดิษฐานเป็นองค์แรกนะครับ
ชยันโตโพธิยาโมเล พยานานันทิวัตโน ภวังวิจโยโหนิกยานชยมังคะเลงอภระจิตาปาลังเกติเต